ยกสามลุยต่อครับ มัดในบ้างครับ มัดแต่ยังไม่ตีกรรมการก็แยกเร็วเลยครับ เนี่ยในก็แหมพอเจอแข้งซ้ายเข้าในปุ๊บก็ก็เจอ เจ้า
แม่กลายเป็นทางด้านวังไพรนี่โหนในและเด้งได้ดีครับเอาละครับ
วังไพรครับ
อ้าวไม่ยอมกันครับ คุณธรรมซ้ายคืนมา แม่โดนแล้วโต้ตลอดครับคู่นี้ยังทันกันครับยังไม่มีใครพลาดท่าเสียทีครับ
ในนี้ไม่รู้ใครตีใครนะครับวังไพรนี่ก็จังหวะการไล่แขนการจับดีด้วยนะครับแล้วตีโต้ตลอดมาดูนะครับนี่นะครับเอาจังหวะจับโหนได้ตี ตีไปเรื่อยคุณธรรมก็ออกมาหนักๆเหมือนกันนะครับวงในโอ้โหแต่จังหวะการไล่แขนแล้วเสียบนี่ถือว่าวังไพรก็ไม่เป็นรองแล้วครับ
ซ้ายครับอ่าหลบได้หลบได้เดินเข้าไปครับศอกศอกเข้าไปอ่าวงในครับ พยายามขึ้นคอตีเข่าซ้ายคุณธรรมคุณธรรมตีซ้าย วังไพรก็พยายามเสียบโต้เอาคืนตลอดนะครับ
กดมาเสียบตรงนี้ก็ทำได้ดีครับเอาละครับ ทางด้านคุณธรรมนี่นอกจากจะมีเข่าแล้วยังมีศอกมาเสริมครับ ซ้ายวังไพรจิ้มเข้าไปซ้ายโต้ขึ้นมานี่นะครับเก็บตกแล้ววางแข้งครับวังไพรเริ่มจะจับจังหวะได้ครับ
ดูว่าหลุดหลวมไม่ได้เลยนะครับคุณธรรม วังไพรวงนอกนี่มีซ้ายจัดๆในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ เกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันมากนะครับกับนี่เพียงยกที่สามนะครับอีกสองยกที่เหลือนี่ได้พลิกกันอีกหลายตลบแล้วครับ
นอกโดนซ้ายครับพยายามจะกินที่วงในครับคุณธรรม แต่ก็ต้องอยู่ที่วังไพรเลยครับแกก็ไม่ยอมให้กินง่ายๆเหมือนกันครับวงในครับ เดินเข้าไปครับแข้งขวาเตะนำเข้าไปก่อนครับ แข้งขวาเตะเข้าไปนี่เจอเจอซ้ายคออีกสักทีนะเพื่อนหมดยกที่สามครับ
เอาละครับยกนี้ยกที่สี่ครับ มาจับในทันทีครับ วังไพรไม่ยอมอยู่นอกไม่ยอมอยู่ห่าง จับในมาอ้าวแล้วครับแม่คุณธรรมก็ไม่ยอมครับคุณจับผมก็เสียบคืน
พยายามเบียดติดชิดในนะครับ เด้งไปตีไปครับ คุณธรรม วังไพรก็ตีสู้เดี๋ยวดูครับยืดเยื้อไปต้านอยู่ไม่อยู่ครับศอกปักเข้าไปก่อนครับเบียดอีกแล้วเบียดอีกแล้ว ตีสู้เหมือนกันครับยกกำแพงขึ้นมา ยกกำแพงก็มองหน้าจ้องตาด้วยครับวังไพร
โอ้ เรียกว่าได้จังหวะแทงและก็ขานี่ทำได้ดีนะครับวังไพรแต่ว่าคุณธรรมนั้นเบียดตลอดชนไปเรื่อยมีหมัดมีศอกสลับด้วยนะครับอย่าอาศัยรูปร่างเริ่มจะแทงได้สวยๆวังไพรก็มีแข้งซ้ายในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงตีนะครับเดินช้านี่โดนซ้ายเลยนะครับคุณธรรม
นี่แหละครับใช้แผนพลามเดินดงครับน้ำเงินวังไพรครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่พอเข้าในก็เป็นทางด้านคุณธรรมครับพยายามจับแล้วเสียบเข้าไปครับ ถึงตอนนี้จะบอกว่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
เดินฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปครับเตะหลุดปุ๊บนี่ครับรอทำโทษรอทำโทษอยู่แล้วครับ ในป้ายได้เสียบ แต่ว่าวังไพรก็พยายามเสียบคืนครับคุณธรรมเสียบวังไพรเสียบมาเอาศอกสลับศอกสลับ มีใครแตกหรือยังครับมีใครแตกหรือยังตีไปเสียบคืนแทงเข่าซ้ายครับตีซ้ายขึ้นมาตีเข่าซ้ายครับ เอาละครับ
อาศัยลูกตีแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับวังไพร แต่ว่าเอาเริ่มจะขยับเบียดเข้าไปซ้ายหลุด คุณธรรมพยายามเบียดเข้ามาโอ้โหซ้ายสองดอกนี่สวยเลยครับวังไพรเอาละครับไหนนี่ก็เริ่มจะกดจะตีได้เหมือนกันโอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาตลอดยังคู่ขี้สูสีจริงๆแล้วครับ เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
กินกันไม่ลงครับ ไป
ชิงดำได้ไหมเนี่ยชิงดำได้ไหม
แน่นอนครับชิงดำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาละครับจับนายมา วังไพรครับคุณธรรมตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหานี่แหละครับคุณเสียบผมก็แทงแม่ถือว่ายอมกันไม่ได้จริงๆครับ
โอ้ในนี่ก็มีกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับคุณธรรมต้องเล่นเบียดเข้าไปนี่แข้งขวาศอกเอาแล้วครับดูว่าวังไผ่วงในพยายามจะกดนะครับซ้ายก็มีวงนอกก็มีซ้ายยาวๆเกมก็ยังคู่ขี้แล้วครับ
ในก็พยายาม ตีโต้พยายามต้านนะครับ วังไพรครับ ส่วนคุณธรรมมาลุยต่อครับ ลุยอย่างเดียวครับลุยอย่างเดียวครับ เดี๋ยวรู้กันจะได้เสียวหรือไม่ได้เสียวครับ อ้าวแยกก่อนครับจังหวะนี้ยังไม่ชัดเจนครับ
โอ้โหเอาละครับทีมงานก็ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจครับเอา เดินหน้าเข้าไปครับซ้ายมาโต้คืนมาครับทางด้านวังไพร ล็อกไปล็อกมาครับแม่ไปติดอยู่ที่มุมนักข่าวครับกรรมการแยกออกมาก่อน
วงนอกนี่มีแข้งซ้ายสวยๆนะครับวังไพร ไหนพยายามจะไล่แขนก็อยู่ที่คุณธรรมนะครับพยายามจะบดจะเบียดเข้าไปในนี่นะครับโอ้แทงแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้ด้วยโอ้ยยังยังเร่งไม่หยุดเหมือนกันนะครับพยายามฮึดกันตลอดโอ้โหสถานการณ์คู่ขี้สูสีจริงๆนะครับมวยคู่นี้ เอามาดูฝ่ายแดงคุณธรรมทีมงานก็ยังสั่งเดินให้เร็วนะครับเบียดไปเรื่อย วังไผ่ก็มีซ้ายคอยสกัดเอาไว้
อ่าลุยต่อครับลุยต่อครับโจทย์เดียวของโอ้โหแต่โดนเม็ดนี้ครับโดนเม็ดนี้หลักฐานคาตาเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
แหม
สวยหรูดูไม่จืดครับจังหวะสุดท้ายของวังไพรครับ ถือว่าจบสกอร์ได้สวยครับ เอาละครับคุณธรรมตอนนี้ต้องพึ่งหมัดครับ เตะซ้ายคายครับวังไพร พอได้เปรียบก็เริ่มจะโชว์ความเก่าครับ เอาละครับแหม ขยับหูวิ่งเลยครับตอนนี้วังไพรเอาครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย จ่าเจตขึ้นไปรับครับ
เดี๋ยวดูนะครับวันนี้จ่าเจตจะได้เต้นหรือเปล่านะครับ โอ้เดี๋ยวดู อ่ะ กรรมการดอนชัยทาธินะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่สอง ใบคะแนนสุดท้ายเริ่มขยับแล้วนะครับจ่าเจตมาดูใบคะแนนที่สามก่อนแล้วก็หันมาที่วังไพรรถสวยจ่าเจตนี่แหละครับลีลามาแล้ว
ของแท้ครับ
โอ้โหของแท้จริงๆแล้วครับ
นี่นะ ยังไม่ชูมือเลยแกเสริงก่อนนะครับจ่าเจต
เดี๋ยว ปลายเดือน